กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระธรรมเสนาบดี เจ้าคณะภาคเจ็ด เจ้าอาวาสพระวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร พระเถรานุเถระทุกท่าน สวัสดีคณะครูอาจารย์นักเรียนทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวแสงเดือนคำแดง นักเรียนโรงเรียนธรรมราชศึกษา วันนี้จะมากล่าวสุนทรพจน์เรื่องความรักของแม่ เหนือเกล้าแม่คือแสงแห่งชีวิต ดังอุสาส่องจิตให้ผ่องใส มารดาพระชนนีผู้ยิ่งใหญ่ อบอุ่นไอเมตตาประดุจทอง สิบสอง สิงหาคมของทุกๆปีนั้น ชาวไทยเรานั้นล้วนทราบดีว่าเป็นวันสำคัญยิ่ง เพราะว่าเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง หรือวันแม่แห่งชาตินั่นเอง เพื่อให้ลูกๆทุกๆคนได้ระลึกนึกถึงพระคุณของแม่ ผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ฉันและแม่เป็นคนไทยใหญ่ผู้เติบโตมากับวัฒนธรรมที่เรียบง่ายและงดงาม วิถีชีวิตของเราผูกพันกับความอบอุ่น ความพอเพียง และความเคารพต่อผู้อาวุโส แต่ในความจริงของชีวิต บางครั้งโชคชะตาก็ทำให้สิ่งต่างๆ ไม่เป็นไปตามอย่างที่เราหวัง ตั้งแต่จำความได้ ฉันแทบไม่ได้ใช้เวลาร่วมกับแม่เหมือนเด็กคนอื่น ปัญหาทางครอบครัวทำให้แม่ต้องเลือกเส้นทางที่ยากลำบาก ต้องออกไปทำงานในแดนไกล ทำงานอย่างหนัก เพื่อหาเงินมาดูแลฉัน ให้ฉันมีโอกาสได้เรียนหนังสือ มีชีวิตที่ไม่ขาดแคลนอะไรเลย สิ่งเหล่านี้ทำให้ฉันรู้ว่า แม่ไม่ใช่แค่เพียงผู้ให้กำเนิด แต่คือนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ที่สละทุกอย่างเพื่อความสุขของลูกสาว ฉันเติบโตมากับความเงียบเหงาในบ้านที่ขาดอ้อมกอดของแม่ บางครั้งเวลาเห็นเพื่อนๆได้หัวเราะและหยอกล้อกับแม่ของพวกเขา ฉันก็อดรู้สึกอิจฉาไม่ได้เลย อยากจะมีช่วงเวลาเหล่านั้นบ้าง อยากกอดแม่ อยากบอกรักแม่เหมือนที่คนอื่นเขาทำ แต่สิ่งเหล่านี้ไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตฉันเลย เราไม่ค่อยพูดคำหวานต่อกัน ไม่คุ้นเคยต่อการแสดงความรักแต่ลึกๆในใจฉันรู้เหตุผลดีเสมอว่าที่แม่เลือกจากไปไม่ใช่เพราะไม่รักฉัน ตรงกันข้ามมันคือความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด รักที่ต้องแลกมาด้วยน้ำตาและความเหน็ดเหนื่อย รักที่ต้องแลกมาด้วยความอดทนและความลำบาก ภาพที่ฉันจดจำแม่ได้คือภาพของหญิงแกร่งที่ทนทุกความลำบากเพื่อให้ฉันได้ยืนหยัดบนเส้นทางแห่งชีวิต เราไม่ค่อยพูดคำหวาน เพราะในวิถีของคนไทยใหญ่ การแสดงความรักด้วยคำพูดนั้นไม่ใช่สิ่งที่พบเห็นบ่อยนัก แต่ความรักของแม่กลับแสดงผ่านออกมา ทุกหยาดเหงื่อที่ไหลรินลงบนพื้น ทุกคืนวันที่แม่อดหลับอดนอน ทำงานส่งเงินกลับมา ก็เพื่อให้ฉันได้เรียนหนังสือ มีอนาคตที่ดีกว่าเดิม ทุกครั้งที่ฉันคิดถึงแม่ หัวใจของฉันก็เต็มไปด้วยทั้งความคิดถึงและความตั้งใจว่า ฉันบอกกับตัวเองเสมอว่าเมื่อฉันเติบโตขึ้น ฉันจะกลับไปตอบแทนบุญคุณของแม่ จะกอดแม่แน่นๆ จะมอบรอยยิ้มและความสุขให้แม่ที่ไม่เคยมีในวันที่ผ่านมา นั่นแหละคือภาษารักที่ยิ่งใหญ่ของแม่ ความรักของแม่ไม่ต้องการสิ่งตอบแทน ไม่ต้องการคำขอบคุณหรือคำสรรเสริญยินยอใดๆ ความรักของแม่อยู่ในทุกการเสียสละเพียงเพื่อเห็นรอยยิ้มของลูกสาว หากวันนี้คุณยังมีโอกาสกอดแม่ บอกรักแม่ อย่าปล่อยให้มันผ่านไปเหมือนที่ฉันเคยทำ เพราะสำหรับใครหลายๆคนรวมถึงตัวฉันเอง บางครั้งคำว่ารักแม่อาจสายเกินไปที่จะได้พูดออกมา และในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ เบื้องพยุคลบาท สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงเป็นแม่ของแผ่นดิน และเป็นต้นแบบของแม่ผู้เสียสละ ที่ได้ทุ่มเทพระวรกาย พระราชหฤทัย และพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ที่ดูแลปวงชนชาวไทย ด้วยความรักและความห่วงใยตลอดมา ขอบพระคุณค่ะ